โลกการจอจากนี้ไปมาพบกับหนังตะลุงคณะพีประเภทใหญ่ในบัดนี้ครับ ช่วงอายุ4 ขวบใช่ปะแม่ไปตรวจเจอเป็นมะเร็งระยะแรกครับหนูกลัวว่าจะไม่ได้เล่นหนังตะลุงด้วยแล้วก็ไม่มีตังค์ไปรักษาแม่ ก็เลยได้ไอเดียคือเล่นหนังตะลุงแล้วก็ตั้งกล่องบริจาคครับ ช่วงแรกๆหนูก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่งเล่นแบบเนื้อเรื่องทั่วไปนี่แหละเคยได้ผิดอยู่ครั้งหนึ่งบอกชื่อตัวละครผิดพ่อบอกว่า สกิดใช่ไหมครับเฮ้ยผิดแล้วเว้ยเฮ้ยผิดแล้วจะเอาตัวตลกมาเล่นแก้เขินเอามุกตลกไปเลย ไม่มีใครขำหน้าจอเลยครับ ก็ไม่เฟลเลยปรับเปลี่ยนบทเอามุกตลกอย่างเดียวนะครับตลกแบบหนังตลกอะ17 วันกินมาม่าหวยมีตังซื้อข่าวไปอย่างเดียว เล่นบ่อยๆเข้าก็มีเงินเก็บส่วนหนึ่งก็เอาไปรักษาแม่จนแม่หายดีแล้วก็รู้สึกดีใจเราก็ยังทำที่สิ่งในตัวเองแล้วด้วยคราวนี้ก็ลุยหนังตะลุงแบบเต็มที่เลยครับ ฮัลโหล แอป บริวัน คิดจะเขียนบทเป็นแบบภาษาอังกฤษเข้าไปในหนังตะลุงเลยครับ ครั้งแรกค่ะเพิ่งเคยชวนคนเต้นแล้วก็พูดภาษาอังกฤษ เหมือนแปลกใหม่แล้วก็เรียกคนดูให้เราด้วยครับอยากเห็นคนมาดูหนังตะลุงเยอะๆครับหนังตะลุงจะได้อยู่กับบ้านเรานานๆครับ